สีดำ
ไอ้วันเดินตามกู
ห้ามพูดนะห้ามพูดนะห้ามพูด
ไอ้ปันเดินตาม
อุ้ย กูเป็นอีกแล้ว ผมเป็นอีกแล้วครับท่านผู้ชม แหมกูจะฆ่าใครก่อนดีหนอ
ห้องแอดมินมันคือห้องอะไรวะ
กูไม่กูกูไม่ทำภารกิจนี้แล้วกูทำไม่เป็น
ดูแมปดิดูแมปห้ามพูดแล้ว
เออไอสัตว์เดินตามกู
อ่าใครปิดไฟอ่ะนี่
อีเด็กเฮียที่ไหนปิดไฟ
ภารกิจโอ๊ะอะไร
สัตว์เลย
ไม่ใช่แค่มาซึงคนข้างๆนะ ไอ้
เฮียมาก เฮียมาก
ยูโน่ อุ้ย
เสร็จเป็นหนึ่ง เฮ้ยไอ้พังงา ไอ้พังงาเรามาดูสิ
เฮียมากไอสัตว์
มันจะทำภารกิจอะไร ทำภารกิจอะไรวะ เอามาไม่ทำเฉย
หน้าหีนะมึงอะ
ทำดิ
ไอเอ๊ะ
ทำสิ <laughs> ตายไปอีกศพ
กูบอกมึงแล้ว
ตายไปอีกศพ
หนีไม่ได้
บูโน่บูโน่
ไปเร็วเพื่อนพังงา
ไอ้ไอ้ กูเห็นแล้ว สัตว์เลย
เฮียปะกูบอกแล้วเฮีย โคตรเฮีย เฮียตัวฟ้านะไอสัตว์อย่าให้กูเจอตัวจริงนะ
เพื่อนอยู่ไหนกันนะทำไมกูเดินไม่เห็นเพื่อนสักตัวนึงกูอยู่เซิร์ฟเดียวด้วยกันไหมอะนี่อ่ะใครปิดไฟเราอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
อีกุ้ยอีอุ้ยเสียปะ
โคตรเหี้ยเลย
ไม่มีใครไม่มีใครเห็นศพเลยเหรอ
ไม่มีกูไม่เห็นเลยเลยกูไม่
ไม่มี
เพื่อนกูเล่นด้วยคนหนึ่งนะ
อ่าอ่า
เอ้ย เข้ามาครบแล้วเหรอ่ะ
ครบแล้วก็แปดคนเนี่ย ห้ามพูดกันนะเงียบๆจบเหรออีปันเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอา
เอ้ยเห็นศพห้อง security
หืมไอ้กั๊กเหรอแล้ว
กูเห็นมึงหาสองคนเลยอะทั้งไอ้กายทั้งไอ้มาวินอะกูไม่รู้ใคร
ขอโทษนะไอ้บูโน่
กูอยู่กูอยู่
มึงไม่เห็น
ไอ้
กู
กู
กายอยู่กับ
อยู่ห้องแอดมึงนะ
เดินผ่านพวกมึงสองคนอะแต่
เออ
กูอยู่ห้องแอดมิน
กูไม่รู้ว่า
เดี๋ยวไอ้บูโน่
ไอ้กายอยู่กับกู
เออตอนแรกกูก็อยู่กับไอ้ไอแล้วก็อยู่กับมึงมึงเดินมาที่หลังห้อง electric เสือกมาโทษกู
ผ่านในไอเมื่อกี้อะ
ไม่ อี ไอ อี ไอ ไม่ใช่เพราะ
เดี๋ยวโหวตใครเนี่ย
อี ไอ ทำ quest
กูอยู่ห้องแอดมิน
อี ไอ ทำ quest แล้วขึ้น
กูทำ quest อันนั้นอยู่ดาวน์โหลดอยู่กูดาวน์โหลดดาวน์โหลดอยู่ดาวน์โหลดเอกสารอยู่กูอะ
ไอไอ
กูเพิ่งซ่อมไฟไก่กายมา
ใช่
กูเห็นพังงาเดินผ่านข้างๆกูพังงาอยู่แถวแถวกูกูด้วย
ปวดไอ้
สี
เออ
บุญ
ม่วงปะสีม่วง
กูทำ quest มากูผ่านไอไอแต่ไอไม่ลงไปทำ
ไม่น่าไม่น่าใช่บูโน่บูโน่เหรอไม่รู้ว่าบู
quest ข้างล่างแต่มันขึ้นไปข้างบน
ไอ้เหี้ย
โน่เป็น
กูเพิ่งมา
ปัน มึงเชื่อกูไอ้ปัน
กูเพิ่งมาเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ไอ้ปันมันก็อืมไม่รู้อ่ะ
ไม่กูอาจจะไม่ใช่บูโน่เพราะว่ากูเคยไปดูเดินผ่านบูโน่บูโน่ไม่ไม่ฆ่ากู
กูไม่รู้ว่าไอ้ปันมันมุดท่อจาก security แล้วไปโผล่ข้างล่างหรือเปล่า
แต่กูกลัวบูโน่นะมึงมันเดินมั่วๆอยู่อีสัตว์กูกูมันยิกกูกูไปก่อน
ไม่ไม่แต่ว่าเมื่อกี้กูเดินไปที่กับบูโน่หลายรอบบูโน่ไม่ไม่ฆ่ากูนะเว้ยว่า
โอเค
มันมันไม่ฆ่ามึงเพื่อให้มึงตายใจไง
จริงเหรอ
โอ้ยดูคิดเป็น
ไอไอปันบอกว่า
strategy
I was follow Bruno ชัวร์คือบูโน่ไม่เป็นใช่ไหมปัน
ไอ้เหี้ยนี่ก็กูโหวตอีปัน
กูอะไม่เป็น
แม่งก็พูดไม่ได้
ก่อนแล้วกัน
กูเพิ่ง
เออโหวตไอ้ปันแม่งเลย
มึงมึงว่าใครวะ
มันบอกมันบอกว่าไม่ใช่บูโน่
อีปันไม่ใช่บูโน่กูว่าไม่ใช่บูโน่
ไอ้ปันเหรอ เอาไอ้ปันก็ไอ้ปันเอ๊ะกูไม่อยู่ดูด้วยหรือว่าไอ้กายอ่ะ
ไอเออคุณคุณ
ไอ้กายทำงานกับกูอยู่
คุณปังปอนนี่อยู่ตรงไหนครับต้องถามทุกคน
กำลังจะไปโอทู
อ๋อกำลังจะไปโอทู
ไปทำอะไร
ไปทำอะไรครับ
อ๋อเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมา
อ๋อ
เอา
<laughs> ข้อมูลยังไม่พอว่ะ skip ไปก่อนไม่อยากโหวตมั่ว
เอ้าบวชปันแล้ว
เดินอยู่ฝั่งขวา
อ๋อแต่ศพอยู่ฝั่งซ้ายโอเคมีเหตุผล skip ไปก่อนก็ได้ครับแม่อีป้ามาแล้ว
เฮ้ย
<coughs> ผมไม่มีใครเชื่อมาวีนะจ๊ะ
อ้าว
กูมาวินแล้ว
พบศพพบศพที่ห้องยิงปืนยิงอุกกาบาตตอนเนี้ย
นาวิ navigator สักอย่างเปล่าวะ
ไอ้ไม่ยิงอุกกาบาตอยู่ขวาบนสุดเลยเว้ยกูกำลังส่งไอ้ปันเนี่ยไม่ใช่แล้วมันสแกนให้กูดูแล้วไอ้ปันไม่ใช่แน่ๆไอ้ปันไม่ใช่แน่ๆ
คุณปรางปรอนอยู่ตรงไหนครับ
เออ
อยู่บนซ้ายอ่ะ
กูไอไม่ใช่เมื่อกี้ไอเดี๋ยวอยู่กับกูไอวิ่งตามกูอยู่ไอ้เหี้ยกูกลัว
เอออีไออี ไอ ก็ไม่ใช่กูจำได้ ไอ
ใช่ไอวิ่งตามกูกูหนีมึงอะไอก็วิ่งอยู่รัวมาก
ไอบูโน่ไอบูโน่ก็ไม่ใช่ไอบูโน่ก็ไม่ใช่ตอนเนี้ยมีแค่ฝ้ายกับ ปังปอน
ไม่ใช่กูกูอยู่กับไอมึง
ไม่ใช่ไฟกูไอ้ไฟ
เพราะว่าไอก็วิ่งตอนแรกอะเจอมึงกับกายอะอยู่ที่ห้องใดวะห้องแอดมินป้าแต่กูหนีมึงเพราะว่ามีคนปิดไฟ
อ่า ถ้า
ทำไมกูไม่เคยเจอใครเลยวะ
ถ้างั้นก็โอเคงั้นก็คุณปังปอนคุณมีอะไรจะ แก้ตัวไหมครับ
อยู่บนซ้าย ไม่ใช่กูแน่นอน
ไม่ใช่ <laughs>
เนียนกันเองแล้ว
มึงรู้ไหมว่ามึงฆ่ามึงฆ่าคนที่สวยที่สุดในกลุ่มไป
กูอะ
คุณพังงาน
ปลอมไอ้สัส
นายทำอะไรอยู่ทำทำทำ quest ทำ
ไม่ใช่จริงไม่ใช่
quest อะไรบ้างลองไล่มาให้ฟัง
ก็ตอนแรกไปแก้ไฟฟ้าข้างล่างเสร็จแล้วขึ้นไปบนซ้าย แล้วก็โดน report
กูโหวตแล้วกัน <laughs> กูไม่รู้กูโหวตแล้วกัน
บวกใครก่อน
โหวตโหวต impostor โหวต
มึงโหวตใครอะ
impostor ถ้าไม่มั่นใจก็ skip ไปก่อนก็ได้
ปะเนี่ย
ไม่ใช่อ้าว
จบปะเนี่ย
ใช่
แน่นอนโถ
จบปะเนี่ย
นักนักสืบอย่างกู
จบปะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนกูเล่นอีกคนนึงจะได้ครบ
เหี้ยเอ้ยเหี้ยบูโน่ อีบูโน่ไก่ลูกอมเหรอ อีบูโน่กับลูกอมเหี้ยไม่มีใครเจอศพกู กูกำลังจะจับแม่ง
ใครฆ่าคนดูกล้องกู
ใครอ่ะใคร
ใครฆ่าคนดูกล้องกู
คุย
ไอ้กราฟเป็นคนเจอศพเหรอ
กูขอ กู กูขอพูดได้ไหมอะ
เออเฮียกูเดินแยกจากมึงจากไอ จากไอปันมากูเจอศพไอ้กายห้อง security ใครฆ่าคนดูกล้องก
ตอน ตูอนแรกกูอยู่ไกลๆที่ห้อง security
เราเดินเราเดินขึ้นมาจากข้างเดินขึ้นมาจากข้างบน
เราเดินมาจากข้างบนด้วยเราเดินมาจาก
เออแสดงว่าต้องมีคนใครอยู่ข้างล่างก่อนหน้านี้
ห้อง มีใครมุดท่อไหมน
กู
ล่างซ้าย
ะ
กูรู้สึกกูรู้สึกว่าบูโน่แปลกๆอ่ะบูโน่ตามติดกูแบบเจเลยอ่ะบูโน่
อีวาวินเหรอ จริงเหรอ
เออบูโน่แบบแบบเหมือนจะฆ่ากูในที่ลับอ่ะมึง
ใคร
เจ๊ที่รัก
เฮ้ยลวงไปที่
ปันปะเนี่ยไอ้ปันปะเนี่ยไอ้ปันมึงเนียนแล้วมึงเดินไปเดินมาโคตรระแวงหลังเลยปัน
ไม่ใช่ไอ้บูโน่และไอ้ลูกอมมันไม่เห็นศพกูเหรอวะ
อ้วนใครกันอ่ะ
ปวดไอ้ปัน
ที่ไหนวะบ้างเนี่ย
เอ้าตอนแรกสงสัยบูโน่ตอนนี้เป็นกูไปแล้ว
ตามเอาเอาตามเสียงส่วนใหญ่
แก้ตัวแก้ตัว
ไม่คือกูเดิน
มันฆ่าต่อหน้ากู
ไอ้ปันมึงทำ quest เสร็จแล้วเหรอทำไมมึงไม่ทำ quest เลยอ่ะใช่เหรอกูเดินกับมึงโคตรระแวงกูวนอยู่ emergency กูจะกดแล้วไอ้เหี้ย
แต่บูโน่อะดูแปลกๆมากเลยอะมันตามจี้ตูดแบบไอ้เหี้ยเหมือนจะแบบเดี๋ยวพอคนไม่เห็นแล้วมันฆ่ากูแน่อะ
ตอนนั้น
ว่าแล้วเราจะโหวตใครอ่ะใครใครยังทำ quest ใครยังทำ quest ไม่เสร็จบ้าง
กูกู
ทำเสร็จแล้วเนี่ย
เหลือนึง
นั้นเดี๋ยวเดินตามกันก็ได้
เดินตามมึงเหรอ
ไม่ก็เดินตามกันทั้งหมดเนี่ยดูดิว่าจะฆ่ายังไง
เออได้ได้ได้
ได้ได้อะไรวะมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะกู
ไอ้เหี้ยจับกันไม่ได้สักทีเฮ้ยเฮ้ยจะเราจะมีคนตายว่ะ ไอ้ปันมันรู้ไอ้ปันมันรู้ไอ้ปันมันหนีมันมันหนีมันหนีมึงรู้มันรู้มันรู้เออฉลาดฉลาดกด emergency เลยรู้เลยเนี่ยไม่กดสักทีวะกดไปเลยรู้แล้วใคร
ไอ้เหี้ยใครยังทำ quest ไม่เสร็จวะ
เอาวิน
ใครไม่ยอมทำ quest เนี่ย
กูทำครบแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เหลือ quest เดียว
ฟ้า
กูโหวตบูโน่ไอ้เหี้ยเดินอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้าก็กูวิ่งไปเปิดออกซิเจนให้ไอ้เหี้ย
อะไรกู
ตอแหล
ตลอดเลย
อีตอแหล
มึงทำแต่ห้องแอดมินกูไปทำตรงออก โอ ทู เลยเนี่ย
อะไรบูโน่กูทำ โอ ทู ทั้งสองรอบเมื่อกี้อะ
โอ ทู มีสองจุดมันมีห้องแอดมินกับห้อง โอ ทู
ตอแหลตอแหลมากตอแหลมาก
โหวตเลย
โหวตไปเลยสัตว์ยอมรับเลยเขาโหวตมึงกันหมดแล้ว
ไม่เอากลับไอ้สัส
ไม่ชนะที
เอ้าเรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้โน่เหี้ยมาก
ขอโทษ
เกม
ใครเป็นวะ
กูเองมึงคือกูเล่นเป็นสงสารพวกมึงมากเลยอะ
มึงมันกดเข้าห้องเลยนะ
เดี๋ยวใครเป็นวะสรุปเมื่อกี้
ไม่บูโน่เป็นแน่ๆแต่อีกคนนึงไม่มั่นใจ
สีน้ำตาลบ้าสีน้ำตาลเป็น
เออเพื่อนมึงอะเป็น
เออกูบอกว่า
ไม่ไม่แต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนมึงไม่ฆ่าใครเลยกูเห็นบูโน่แม่งแบกคน
น่าสงสารว่ะเอ็นดูมึงได้
ไปนี่
มีโอกาสตายเพราะมันเงียบไปอย่างนี้
ไม่ยังไม่ตาย
เกมเริ่มแล้วเงียบ
โอเคโอเค
ให้หารแมว
เงียบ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 
อันนี้อันนี้เงียบแล้ว
อืมโหไม่อยากทำ quest ห้องไฟเลยห้องเชือดดีๆ ดาวน์โหลดจุ๊บ ไม่มีน้ำให้กูกินเลย โอเค ไป reactor นี่ทำอะไรวะ น่าจะกดรหัสไปกดไป อะไรแล้วก็วนไอ้เคียบูโน่อีกเลย อัจฉริยะ โอเคห้องนี้มีคนตาย ไม่มีคน พบศพ อยู่ตรงห้องแอดมิน
ห้องไหนนะ
ตรงข้างหน้าแอดมินเลยใกล้ๆกล้องเลยดูจากทรงแล้วน่าจะกำลังทำ quest quest สายไฟแล้วมีคนมาแทง
กูอยู่ห้อง communicate
โอ้กูกูยังกูยังกูยังไม่ถาม
กูทำสายไฟอยู่
ทุกคนแป๊บนึง
กูอยู่ห้อง
ทุกคนทุกคนใจเย็นทุก
กูอยู่ห้องแอดมิน
ทุกคน ทุกคนหยุดทุกคนหยุดอย่าเพิ่งตอแหลกันแป๊บนึง อย่าเพิ่งใจเย็นกูจะไล่ถามทีละคนนะกั๊กอยู่ที่ไหน
กูอยู่ห้อง navigator ไปต่ออันสายไฟอันสุดท้าย
โอเคเออไอฟ้าอยู่ไหนนะ
อ๋ออยู่ห้องแอดมินต่อสายไฟอยู่จ้า
ไอแอร์อยู่ไหน
กูอยู่ห้องที่ว่าที่ว่าทำเป็นลูกกลมๆอ่ะไอ้ลูกรังผึ้งอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไอไออยู่ไหน
กูอยู่ห้องละตรงริมริมซ้ายอะกูไม่รู้ว่าห้องอะไรอะ
ทำอะไรอยู่
ยังไม่ได้ทำกำลังจะไปทำ
อืมโอเคผู้ต้องสงสัยคนที่หนึ่งคุณจิตดี
กูอยู่ห้อง communicate คือกูเห็นพังงากูอยู่กับพังงาใช่กูเห็นพังงาแล้วพอปี
โอเค
พังงากูเลยเข้าห้องมา communicate
พังงาพูให้ลูกอมได้โอเค ไอ้บูโน่อยู่ไหน
กูอยู่ห้องซ้ายบนน่ะกำลังสับวงจร
บูโน่ซ้ายบนเหรอเมื่อกี้กูเดินมาทำไมกูไม่เห็นมึง
อะไรมึงอยู่ห้องไหน
ซ้ายบนทำอะไร
กูเพิ่งมาจากห้อง electric เพื่อจะมาทำ quest สองทับสองไง
สองทับสองไม่มึงซ้ายบนมึงอะคือซ้ายบนสุดหรือตรงกลางซ้ายตรงห้อง reactor หรือเปล่าเพราะกูเดินมาจากซ้ายสุดกูไม่เจอมึงหรือมึงเดินตามหลังกูมา
กูไม่รู้กูไม่เห็นมึงแต่กูอ่ะจะไปสับวงจรไง
โอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะปังปอนครับอยู่ไหนครับปังปอนโหวตเลยเหรอ
โหเลย โคตรกัน
มึงโหวตใครเนี่ย
ปังปอนอยู่ไหนปังปอนอยู่ไหน
ซ้ายบนแล้วไม่สวยไม่เจอกันได้ไงอยู่คาเฟ่
มึงโหวตใครกันอ่ะ
แต่แต่ปอนกูยืนดูรูดบัตรอะรูดบัตรเคยขึ้น
โอเคโอเคงั้นตอนเนี้ยบูโน่กับ
ใช่
อี ไอ หลักฐานไม่ชัดเจนเลย
มึงมึงให้กูได้เล่นบ้างเถอะกูไม่เคยได้เล่นแล้วกูเป็นแพะทุกตาค่ะ
ไอ้บูโน่แล้วกันกูไม่เห็นมึง
กูขำไม่อะ
ไอ้เหี้ยเป็นแพะ
เป็นไปได้เหรอไม่เห็นกูแล้วกูเป็น
ไปหาคน
สงสัย
โคตรเซ็ง โคตรเซ็ง
กูไม่มึงไม่เห็นกูกูต้องไปพูดต้องสงสัยด้วย
เอ้ากูไม่เห็นมึงอ่ะ
โคตรเซ็ง
เป็นศพแล้วเป็นศพแล้ว
ไอ้เหี้ยกาย
ไม่รู้สงสัยแม่งไม่ตอบไม่เคลียร์เมื่อกี้เราเดินมาแล้วไม่เห็นมันฮะ ผมไม่เห็นมัน ไม่น่าใช่ คือกูไม่เห็นมึงไงบูโน่มึงเลยต้องตายนะ สงสารอ่ะ และฆ่าเพื่อนกักก่อนด้วยนะ
ก็เช็ดให้ไง
คนในห้องนี้
เอ๊หรืออีกสองเพื่อนสองคู่หูนั้นเป็นทั้งคู่
เราเบาเปิด ลำโพงอยู่
เออ
ใครฆ่ามึง
ตามีหัวแตก
ใครฆ่าป้าย
ใครเดินลงตามลงมาละข้างล่าง
เจอศพตรงไหนเจอศพตรงไหนบอกกัน
กูขอพูดก่อนนะไอ้กายมึงเพิ่งเดินสวนกับกูเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กูอยู่ห้องกูอยู่ห้อง
ไอ้กาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กายอยู่ห้อง security
ใช่กูกำลังทำ security E I มึงอย่ามาใส่ร้ายกู
และกูเพิ่งสวนอีเย็ดแม่กูเพิ่งสวนกับมึงเมื่อกี้
สวนกูตรงไหนสวนกูตรงไหน
สวนก่อนที่มึงจะเลี้ยวเข้าไปค่ะ
เฮ้ยสีม่วงไม่ใช่เว้ยกำลังลงไปทำไอ้นั้นอยู่
ไอ้นั้น
กูอยู่ห้อง security เอ้ยไม่ได้ห้อง electric ออกมาจากห้อง
ทำอะไร
กูโหวตสีกูโหวตสีม่วง
มาห้อง electric
กูโหวตสีม่วงอ่ะบอกไม่ได้ทำอะไรอ่ะกูโหวตแล้ว เรียบร้อยโคตรเซ็ง
ม่วง
ไอ้เหี้ย
ใจ
กูจะเสียใจ
รีบทำ quest ให้เสร็จ
เฮ้ยผมเสร็จแล้ว ใครวะอีอายแน่เลยเอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเว้ย
ไอ้ไอ้เหี้ย
โคตรเว้ย
ไม่เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะ
กูโดนจับหัวกูขาดเลย
ไม่
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่ไม่เหี้ยมากคือกูกำลังหนีกับอีไออยู่โอ้โหไม่นึกว่าจะมาเจออีกตัวดักฆ่ากูเหี้ยมาก
ว่าแล้วกูก่อนที่จิตดีดูมันไม่บอกกูเป็นคนธรรมดา
บูโน่ใครสงสัยมึง
ไอ้เหี้ยคนจิตดีแม่งซื้อใจกูเดินผ่านไปไม่ฆ่ากูด้วย
เฮ้ยกูอยู่กับสี